Oh.
ปลาปิ้งพี่น้อง อืมอืม แกะนี่ที่มีกำ พริกสดเนาะ อืม พริก อืมครับนี่ จะจ่าด้วยพี่น้อง จ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู้ขู่สู้คนมาพอกับสไตล์คือเก่าพี่น้องจ้ามื้อนี้สไตล์ผ้าพี่ผ้าน้องเข้ามากินซุปบะเขือปลาปิ้งพี่น้องแล้วก็สมเนื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้คิมมี่ก็มานั่งเคียงแม่อองต้องอยู่นี่แหละ <laughs> คิมมี่กินอะไรคะวันเนี้ย กินปลาไหนโชว์สิ อืม คิมมี่กินข้าวเหนียวกับปลาปิ้งนะคะ มาจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บๆ แซ่บบ่ โซ่สมบูรณ์ไหมคะ หายโซ่จากบาทหน่อยละอืมหอมหนัก อืม สมนาที่ไม่ต้องกินนะ มันดิบลูก อืม
Dos.
ลืมเอากระเทียม กับบักพริกมาเนาะแต่ว่าอยู่ในสมเนื้อมันก็มีบักพริกกับกระเทียมละ อืม นี่ปลา
Dos.
ปลาปิ้งพี่น้อง อืมอืม แกะนี่ที่มีกำ
Dos.
ข้าว อืม กินนั่น มันรสเข้ากัน อืม สต๊อกกับซุปเปอร์เกอร์เข้ากันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ อืม ค่ะ อาจารย์จะบอกว่า
Mm.
สมอ่ะ สไตล์คันทั้งพริกทั้งกระเทียมใส่หลายหลาย
Mm.
ยำคำใดก็ถือพริกยำคำใดก็ถือกระเทียม อืม ครับ คิมินแซ่บป่ะ แซ่บหลาย ข้าวเต็มปากเลย วันนี้คือบ่ค่อยบอกค่อยจามาเนี่ย เงียบ ใส่เป็น ลงการ์ตูน อืม หอมแดง อืมครับ มันกับรสบ่สะใจคือจั่งกระเทียมพริกสด กินแหนมมันต้อง กระเทียมมีพริกสดเนาะ อืม พริก อืมครับนี่ จัดจ้าด้วยพี่น้อง อืมคักเลย อืม แซ่บ ผู้ใดอยากได้สูตรอ่ะ สูตรแหนมเนื้อ inbox หาสาวต่ายโลด ส่งข้อความหา แล้วสิบอกสูตร สูตรแหนมเนื้อ ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยค่ะ เอาไปสร้างรายได้ในครอบครัวเลยพี่น้อง แหนมเนื้อ
Oh,
อืม อืม ที่ไม่กินไม่ได้แล้ว ไม่กินปลาเลยอ่ะ
Me.
อืม กินเบิร์ดตัวแม่ ไปกินขวดมันพร้อมเขาบ่เผ็ด ไม่เอา ไม่กินหนังมัน กินหนังมันหรอก อืม มะเขือนวล
Two, two.
ปลาทูไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ปลาทูปลาทู มันเหมือนปลาทูเนาะ รสชาติมัน คล้ายๆปลาทูปลาไหม เขาเอิ้นปลาจาระเม็ดป่ะ นั่นแหละว่าปลาทูพะนะ ปอนปลาทูกับข้าวเหนียวดู แล้วหมัก มากินข้าวเหนียวกับปลาทู พริกเบิร์ดหรอ
It
พริกเบิร์ดละ เบิร์ดละ เผ็ดบ่ เผ็ด อืม กำ เนี่ย ว้าว กับดักมัน ดันอิ่มแล้วเหรอลูก อืมอิ่มแล้ว โอเค ไม่ต้องกินก็ได้ อิ่มแล้วไม่ต้องใช่ไหม ไปละ ไปเล่นตามภาษาเพิ่น พี่น้อง ขนาดว่ากินตั้งหลายแล้วเนี่ยคิมิ ขนาดว่า อืมขนาดว่าเพิ่นกินนั่นกินนี่ต้องหลายอย่าง กินชีสกินชีสแล้วก็กินอันโยเกิร์ตอืมอืมไปละขึ้นขึ้นมาเดี๋ยวข้างนอกอืมป้าพี่น้องเขาสิเบิดติบแล้วข้าวเหนียวกินแซ่บแห้งกินเนียนบักเขือยามใดเนี่ยเจริญอาหารแห้งเขาเบิดกล้องน้ำนำหรอเห็นอิ่มบ่เป็นเนาะเบิดแล้วตายพี่น้องจ๋ากล้องปิดไปตะเหิงบุกล้องมันตัดไปตะเหิงบุกินจนสิเบิดแล้วอืมเกิดมันบ่เหลียวเบิ่งอืมขึ้นเนี่ยอืมแต่ตอนนั้นมันดีอยู่ค่ะแซ่บครับกระถินสตอพี่น้องอืมเข้ากันคักเด้อกับเป็นซุปเปอร์ครัว แล้วเมื่อบ้านสิไปเฮ็ดซุปมะเขือส่วน แม่เฒ่ากิน ยายเฒ่าอยู่บ้านกิน ยาย เพิ่นมากมาก แม่สไตล์กันมากัน แม่สไตล์มากินคือสไตล์มากินผัก กินผักกินสมเนื้อ กินแหนมเนื้อกินก้อยงัว แต่บ่กินคักคือสไตล์ดอกสไตล์นี่จุ <laughs> สุดยอด กินลาบงัวดิบอยู่แต่ว่าแบบ แบบลาบเอา
Water. Bubble. Bubble. Bubble.
อืม
Bubble.
แซ่บ สไตล์แต่ก่อนสไตล์ก็บ่กินเด้อจุมาเฮ็ดคลิปวิดีโอนี่ล่ะ ก็ก็เลยกิน <laughs> กินแต่ลาบกินอยู่ ลาบดิบ ลาบดิบก้อยดิบ ห่วยเฮาก็เฮ็ดได้ ผู้อื่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดแล้ว มันเป็นธรรมดา สไตล์ถึงบอกว่า คลิปวิดีโอกินดิบกินจุกินจุตับจุเนื้ออิหยังเสร็จของดิบๆไปใส่ จุไตจุอิหยัง เอ่ออย่าลอกเลียนแบบมันเป็นความสามารถส่วนบุคคลสไตล์จะบอกตลอดเลย ไปแล้วพี่น้องอุ้ยโทษโทษจ้ะผู้ใดอยากได้สูตรก้อยเนื้อโอ้ย แหนมเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ หลังไม้เด้อพี่น้อง เหลือสามห่อไว้กิน แช่แข็งไว้ก็ได้ แช่แข็งไว้กินดูแล้วได้กินสองสามเดือน ไปแล้วจ้าเด้อจ้าเด้อถ้าพอกันมาคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะบ๊ายบายจ้ะมีมาลาหน่อยลูกหาเซ่ บ๊ายบาย